Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนุชา เอส สอง นะครับ ก็วันนี้อยู่กับช่องอนุชา เอส สอง นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอ่ารีวิวแคนนะครับ ว่ามีใครบ้างนะครับ
Okay.
ว่ามีเป็นอย่างไรบ้างอะไรบ้าง อย่างแรกเราก็มาดูกิจกรรมก่อนเลยว่าตอนนี้เป็นเวลา นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ กิจกรรม iWall นะฮะเติมครบ เก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า เพจครับจะได้ iWall ฟรีนะครับ ไม่ฟรีหรอกแพง ก็กิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ช่างมันเถอะ ผมไม่เติมหรอก โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิวแคนนะครับ ก็วันนี้รับของก่อนเลยแล้วกัน นี่ก็จะเป็นแคนชื่อ Star Shot นะครับ เวลสาม รายชื่อสมาชิกก็มีสมาชิกรวม ยี่สิบเจ็ด คนครับ มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน ขาดอีก เจ็ด คนนะครับ ก็อย่าลืมมา test กันได้นะครับ คนดู ก็มีอยู่นี่นะครับ คนในแคนแล้วก็มีกันตึงกันหมดเลยครับ ค่อนข้างที่ที่ยังไม่เปลี่ยนชื่อคือคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ส่วนที่เปลี่ยนชื่อแล้วก็น่าจะเป็นคนเก่า คนเก่าเห็นปะเปลี่ยนชื่อแล้ว ถ้าเปลี่ยนชื่อเป็นเป็นชื่อแบบนี้นะครับ ให้มีข้างหลัง เอส เอช แปลว่า Star Shot ส่วนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ที่กลับยังไม่ได้ ก็เนี่ยครับ Star Shot ก็มีอยู่ตึงมาก ก็มีนี่เปลี่ยนไปแล้วครับ ก็ประมาณนี้คนดูคนในแคนก็มีประมาณนี้แหละครับ คนที่ยังไม่เปลี่ยนชื่อก็มีประมาณนี้แหละครับ ผมดูอะไรอีกอะนี่ก็ออนอยู่ ออนอยู่หนึ่งคนนะครับ ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว น้องๆน่าจะนอนกันหมดแล้วแหละ ก็อย่าลืม สนใจใครที่สนใจอยาก test ก็สามารถเข้ามา test ได้นะครับ ทักเพจไป test ได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะคุยด้วยหรือว่าพูดคุยด้วยอะไรก็สามารถเข้าลิงค์ดิสใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับ สามารถเข้ามาคุยจัวอะไรกันได้นะครับ ถามอะไรกันได้นะครับ คนดูก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมารีวิวแคน
Chegou a hora,
ก็มีประมาณนี้แหละ
solta o som.
ประมาณนี้แหละคนดูครับ ไม่รู้ทำอะไรต่อสองนาทีอยู่เลยเฟียวไหมคลิปผมอ่ะโอเคคนดูครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
You said you know me ก็สมา โอ จี เดินตามเธอ you the step และที่ no bleed ตลอดชีวิตผมแค่โทรฟรี She wanna see me pull it back และผม copy Ooh ooh wanna see pull it back.